สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับ การทำงานของระบบต่ำตัดเต็มต่อนะครับของชุดอินเวอร์เตอร์ CJ 3,500 วัตต์ นะครับ pure sine wave คลื่นเหมือนไฟบ้าน ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า ได้ทุกประเภทนะครับใช้พัดลมไม่มีเสียงฮัมนะครับเนื่องจากเป็นคลื่นแบบเรียบนะครับ charger Suer MPPT 30 แอมป์ 90% นะครับ แล้วก็มีระบบ ป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการฟ้าผ่านะไฟกระชากระบบเบรกเกอร์ตัด การทำงานจากแผง ไปสู่ charger นะครับ เบรกเกอร์ตัดการทำงานจากแบตเตอรี่ ไปสู่ charger อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวก็เป็น เบรกเกอร์ตัดไฟ AC นะครับที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ แล้วก็มีชุดต่ำตัดเต็มต่อโมดูล XHM609 นะครับ ชุดนี้ ไม่ได้ผ่าน Solid State Relay นะครับอันนี้จะ ต่อวงจรเข้าใน อินเวอร์เตอร์โดยตรงนะครับ สำหรับข้อดี การต่อแบบนี้นะครับ เมื่อ แรงดันที่เราตั้งค่าไว้ เมื่อแบตเตอรี่ต่ำนะครับจะสั่งการ ไปที่อินเวอร์เตอร์แล้วนะครับโดยการทำงานของ โมดูลต่ำตัดเต็มต่อ จะไปสั่งการให้ปิดสวิตช์ ของอินเวอร์เตอร์แบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งแตกต่างกับระบบที่ใช้โมดูลต่ำตัดเต็มต่อไปสั่งการ Solid State Relay นะครับอันนั้นคือไม่ได้ปิดอินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้จะสั่งให้ปิด ถ้าใช้ Solid State Relay นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ ก็ยังกินไฟอยู่นะครับแต่ระบบนี้ เมื่อ โมดูล ต่ำตัดเต็มต่อนะครับ สั่งการไปที่สวิตช์ ของอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์จะไม่กินกระแสเลยนะครับ ก็ทำให้ประหยัดขึ้น ราวประมาณสัก 25% นะครับ เมื่อ สั่งการให้อินเวอร์เตอร์ตัด การทำงานแล้วนะครับ เมื่อ แผงชาร์จ ผ่าน charger นะครับสู่แบตเตอรี่ไปถึงแรงดันที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็จะทำงานเหมือนเดิมก็จะสั่งให้อินเวอร์เตอร์ทำงาน ใหม่นะครับ เราจะสาธิต ให้ท่านดูนะครับ วันนี้ใช้ switching ตัวนี้ระบบ 48 โวลต์นะครับ แต่ผมใช้ buck converter นะครับในการปรับลงมาให้ได้ 24 โวลต์ นะครับ ใช้แทนแบตเตอรี่ ผมจะ เปิดเลยนะครับ ตอนนี้ ผมปรับไฟ switching ไปที่ 26 โวลต์นะครับ ก็เหมือนแบต 2 ก้อนต่ออนุกรมกัน อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ เพราะว่า ตัวต่ำตัดเต็มต่อตั้งไว้ที่ 23 นะครับ 23 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับค่าแรงดัน ลงนะครับ ก็เสมือนว่าเราใช้ แบตเตอรี่จนแรงดันต่ำ ไปที่เราตั้งค่าไว้คือ 23 โวลต์ ระบบจะตัดการทำงานนะครับ ท่านสังเกต ดูนะครับ ตอนนี้ 26 ผมจะปรับนะครับ ตอนนี้ไปที่ 25.5 แล้วนะครับ 25.4 25.3 25.2 แล้วตอนนี้ 24 23 แล้วนะครับ 23.5 23.4 นะครับ ท่านสังเกตดูสวิตช์ทางขวาของอินเวอร์เตอร์จะดับอัตโนมัตินะครับ ถ้าถึง 23 นะครับ 22.9 แล้วนะครับ ดับแล้วนะครับ วงจรไม่ทำงาน อันนี้ อินเวอร์เตอร์นะครับ ดับแล้วนะครับ ดับอัตโนมัติ เพราะแรงดันอยู่ที่ 22.9 นะครับ ที่ตั้งไว้นะครับ ต่อไปจะสาธิตเมื่อเราชาร์จ กระแสไฟเข้าไปในแบตเตอรี่คืนเหมือนเดิมนะ ผมตั้งไว้ที่เดี๋ยวดูเมื่อกี้ตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่3นะครับ 26 โวลต์นะครับ จะมาทำงานเหมือนเดิมผมจะปรับ แรงดัน switching นะครับ ให้ได้ 26 โวลต์ ตอนนี้ 23 แล้วนะครับ 23.3 4 ปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ 24.4 24.5 24.6 .8 แล้วนะครับ .9 26 จะกลับมาทำงานเช่นเดิมแล้วครับ แบบอัตโนมัติ นะครับ ประโยชน์ในการช่วยถนอมแบตนะครับ แบตเตอรี่นะครับ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ Solid State Relay นะครับ เพราะว่า Solid State Relay ก็ กินกระแสนะครับ อินเวอร์เตอร์ อยู่ในโหมด standby ก็กินกระแสเหมือนกันนะ ช่วยให้ลด ค่าอุปกรณ์ลงได้พอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดโหมด standby ไว้กับอินเวอร์เตอร์ก็กินประมาณสัก 1 แอมป์นะครับ 1 วันก็ 20 กว่าแอมป์ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ ใช้ระบบตัดสวิตช์อัตโนมัติเลยนะ ใช้ได้ทั้งระบบ 12 24 และ 48 โวลต์นะครับ ขอสาธิต แล้วก็รีวิวในการใช้งาน ของระบบ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ